เยอะนะครับทุเรียนเนี่ยทำเป็นเล่นไป หมอนทอง70หมอนทอง70 120เข่งอะลูกสวยเท่าไหร่ ยกเข่งได้เท่าไหร่พี่70 บาทจัมโบ้เขาเรียกจัมโบ้นะ สุกหามเท่าไหร่เอ่ย เท่าไหร่ตอนนี้เท่าไหร่ ทุเรียนอร่อย อร่อยจริง
สี่พอจะรับได้ไหม แล้วถามว่าอันนี้แฝงจากอันไหนอันนี้จ้าไฟก็อยู่ไม่ต่ำมา5 โลถึง6โล
อ๋อดูภูดูภู
แต่เนื้อยังไงก็คุ้มนะครับอย่างเงี้ยยังช่างมาแล้วท่านเนี้ยโลนึงอันนี้เฉลี่ย8 ขีด 9 ขีด
นี่แพ็คละ 150เลย
แต่ว่าคุ้มหรือไม่คุ้มไม่รู้ ราคานี้ได้แค่ว่าช่วงกลางวันเท่านั้น
กลางวันนะ
เช้าเช้าจะไม่ได้ รับประกันความอร่อยไม่เชื่อ
แพ็คก็จะเป็นเท่าไหร่นะ
มันจะมีแบบนี้อันนี้6 แปดก็ประมาณ7
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทุกคน
พบกับพี่พี่น้ำหนึ่งคลิปนะครับตอนนี้เรามาที่ตลาด
ตลาดไทค่ะ
เรามาดู เปิดหัวราคาทุเรียนเลย
ราคาส่งนะ
ว่ามันเป็นยังไงบ้างว่าวันนี้ว่ามาซื้อผลไม้กินไง แล้วพอดีผัด เราขับมาทางนี้พอดีนะครับผม ตลาดไทตลาดส่งผลไม้ตามฤดูกาลนะครับผม
อันนี้เราอยู่หัวเลยเนี่ยเราต้องเดินทางโน้นเยอะๆใช่ปะนี่เราอยู่หัว
ฮะ เฮ้ยมีที่มั่ววะ
ดูสับปะรด ไม่มี
ฮะ ไปดูมะละกอก่อนป่ะ จริงๆตลาดไทเนี่ยก็จะเป็นโซนเลยนะ ทุกคน โซนแต่ละโดมก็จะขายผลไม้แตกต่างกัน แต่เราขึ้นมาตรงเนี้ยจะเป็นโดมสับปะรด อันนี้ส่งสับปะรดเลยอ่ะ
ปัตตาเวียสับปะรดปัตตาเวีย
อันนี้ก็จะเป็นอะโวคาโดนะทุกคนจะเสาวรส
ไหนไหนลูกไหน
ลูกไหน โดมนี้อาคารนี้จะเป็น
ขออนุญาตประกาศ รถผู้ซื้อหมายเลขทะเบียน 2725
อันนี้เป็นแคนตาลูป
ซื้อสับปะรดจำนวน 20 ถุง ติดต่อรับสินค้าที่รถเร่ท้ายซอย 6 ในเวลานี้ค่ะ เนื่องจากผู้ค้าหารถของท่านไม่เจอ รถผู้ซื้อหมายเลขทะเบียน
แคนตาลูป
อันนี้เป็นแคนตาลูป
5725 ติดต่อรับสับปะรดจำนวน 20 ถุง ที่รถเร่ท้ายซอย 6 ในเวลา
อุ้ยอันนี้เป็นขนุนนะ
เนื่องจากผู้ค้าหารถของท่านไม่เจอ
ขนุนเต็มเลยนะครับทุกคน
ขอบคุณค่ะ
ตลาดนี้ดีนะครับผม มีประกาศตามสายถามหารถลูกค้าด้วย
ขนมทอด
นี่เป็นขนุนนะอันนี้โซนเป็นขนุนก็ขนุนทอด
ปีก 25
ใช่ อันนี้เป็นโซนมะพร้าวนะครับ โซนทุเรียนเนี่ยจะ มะม่วงอยู่นู่นหูทุเรียนไกลมากอ่ะ เนี่ยจะเขียนเลยนะ
ใช่ถ้าเรามาจอดตรงนี้ไงก็บอกแล้วเดินไกลถ้าไปทุเรียน
มะขามส้มโอไหนหน่าไหนหน่าแล้วก็ไปถึงมะม่วงนะทุกคน ทางนี้น่าจะเป็นมะพร้าว
มะขามแห้ง
โซนนี้เป็นส้มโอนะ
ส้มโอ
โอ้โหส้มโอเยอะนะครับ ซื้อกินก็ได้นะเนี่ย
น้ำดอกไม้อะ
เนี่ยเหรอ อันนี้โซนมะม่วงเหรอ อันนี้เป็นโซนมะม่วง
27บาทแต่มันต้องยกลังใช่ปะ
ใช่ใช่ อ้าวฝั่งนู้นก็เป็นผลไม้รวมเหมือนกันนะ ทุกคน วิธีซื้อมะม่วงนะครับทุกคนก็ ต้องยกทั้งลังนะถึงจะได้ราคาส่งลังหมายถึงตะกร้าสีแดงเนี่ย ทุกคน แก้วขมิ้นนะครับผม เนี่ยยกทั้งลังนี้เลยลังนี้ประมาณ20 โลได้มั้ง
ดอกไม้
ใช่ อันนี้เป็นราคานะฮะ45 บาท55 บาท โอ้มะม่วงก็จะเป็นราคาหนึ่งเลยอันนี้มะม่วงเบา
โอ้ยมะม่วงเบา
มะม่วงเบานะทุกคน
กำลังกินแหละ อันนี้ช่อละโลเหรอ
อันนี้โล60
มะม่วงเบา
ครับ
เบาใต้
เฮ้ยเราก็เจอทุเรียนอีกแล้ว
เอาเราจะเดินมาถึงทุเรียนแล้ว
ทุเรียนอีกแล้ว เฮ้ยอ๋อ17 18 19 20นะข้างบนเนี่ยจะเป็นทุเรียน ทุเรียนเนี้ยน่าจะเป็นทุเรียนใต้แล้วตอนนี้โอ้ย80 บาทซื้อกินได้แล้วเนี่ย120 80 บาท100 เดียว
ระยอง
ระยองเหรอครับ
อ๋อมี
ใต้เหรอพี่ใต้นะพี่นะอ๋อชุมพรชุมพรชุมพร
ระยองของทางหน้าค่ะ
อืม
มันแล้วแต่ที่เข้ามาค่ะ
อันนี้ซื้อปีก100
อันนี้ก็ไม่พอดีนะคะ
ขอบคุณมากพี่ขอบคุณ อันนี้ก็จะเป็น
เฮ้ย ร้านนี้ไม่อยู่
ไม่อันนี้ขาย อ๋อใช่ใช่ อันนี้จะปีก120นะ โอ้โหดูเด็ดอันนี้แบบสิ อันนี้จัมโบ้
โอ้โหเกือบ10 โล
เยอะนะครับทุเรียนเนี่ยทำเป็นเล่นไป หมอนทอง70หมอนทอง70 120
120
อันนี้ในเข่งอะลูกสวยเท่าไหร่ ยกเข่งนะเท่าไหร่พี่
ยกเองยังไม่ส่งค่ะ
อ๋อแล้วซื้อไปขายเขาใส่โลเท่าไหร่ตอนนี้
ประมาณ85ค่ะ
อ๋อ85เนาะ85ไง
ส่ง 85
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เนี่ย85ยกเข่ง85นะครับผม ก็มีแล้วนะครับทุเรียนตอนนี้ก็
สวยนะ
ตอนนี้ทุเรียนก็ต้นเดือนมกราก็มีแล้วนะ ใช่ไหม
85 ก็ลูกสวยมากเลย
เป็นทุเรียนใต้ใช่ไหมครับ ทุเรียนใต้ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ85อันนี้จัมโบ้เลย70 บาท70 บาทจัมโบ้เขาเรียกจัมโบ้เนอะ จัมโบ้10โอ้โห นี่ระยองด้วยมีทุเรียนระยองด้วยนะครับ สุกหามเท่าไหร่เอ่ย
90 บาทค่ะ
90 บาทส่ง90เนาะ ทุเรียนระยองนะครับ
ได้
ชุมพรเนาะ อ๋อป้ายเข้า <laughs> ผมว่าทุเรียนน่าจะเป็นทุเรียนใต้แล้วตอนนี้เอาใต้หมดเลยเนาะช่วงนี้เนาะ ช่วงนี้เป็นทุเรียนใต้นะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ นี่ทุกคน ดูน้องเขาเคาะกันอยู่แต่ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก เท่าไหร่ตอนนี้เท่าไหร่95เนาะ ทุเรียนใต้ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อร่อยมาก
ฮะ
อร่อยจริงๆค่ะน้องบอกนะ
ทุเรียนใต้อร่อยมาก
จริงนี่ลูกค้าอันนี้ส่งเสร็จแล้วเข้ามาดูเนื้อข้างใน
นี่
ทำไมเราไม่กล้าบอกเดี๋ยวว่าลูกค้าเขาเดินทยอยทยอยทยอยส่ง
ทุเรียนใต้ทุเรียนอร่อย อร่อยจริง
สี่พอจะรับได้ไหม แล้วถามว่าอันนี้แกะจากอันไหนอันนี้จ้าไซส์ก็อยู่ไม่ต่ำกว่า5 โลถึง6โล
อ๋อดูภู
แต่เนื้อยังไงก็คุ้มนะครับอย่างเงี้ยยังช่างมาแล้วท่านเนี้ยโลนึงอันนี้เฉลี่ย8 ขีด 9 ขีด
นี่แพ็คละ 150เลย
แต่ว่าคุ้มหรือไม่คุ้มไม่รู้ ราคานี้ได้แค่ว่าช่วงกลางวันเท่านั้น
กลางวันนะ
เช้าเช้าจะไม่ได้ รับประกันความอร่อยไม่เชื่อก็ซื้อตรงนี้ทานตรงนี้เลยไม่อร่อยก็เปลี่ยนไม่ต้อง
อืม
ใหญ่มาก
จ่ายตังค์ง่ายๆ
โอ้เต็ม
อันนี้อะไรคะ นี่ถามตาอันนี้
ขอบคุณนะ
นี่ดูนี่
ขอบคุณนะขอบคุณนะ
ขอบคุณค่ะไม่เป็นไรค่ะ
โอ้โหตอนนี้นะครับ โอ้เยอะนะเป็นทุเรียนใต้หมดเลยเหรอ
เออ
เดี๋ยวเชื่อนะ แม่ค้าสุกห่ำเท่าไหร่ตอนนี้เบอร์นี้
เบอร์นี้90ค่ะ
90หมดเลยทุเรียนใต้เนอะ
ของใต้ค่ะ
จ้า นี่
แล้วก็จะมีเบอร์นี้80 บาท
80 บาทถ้าปอกแป๊กก็จะเป็นเท่าไหร่นะ
อ๋ออันนี้สุกก็จะมีแบบอันนี้สุกแปลกก็ประมาณ70
อ๋อราคานี้นะตอนนี้
แล้วแต่ละวัน
แล้วแต่อ๋อแต่ละวันนะ
ก็ตามจังหวัดอยู่แล้วตอนนี้เป็นใต้เที่ยวหน้าก็จะเป็น
ตอนนี้เป็นใต้จ้ะ
อีก2 เดือนก็เป็น จันทร์มา
จันจะไปปลายจะมาแล้วอีกสอง
ประมาณเดือนอะไรนะ
ประมาณเดือน4เต็มที่เดือน 4
อ๋อเมษาเนี่ยเนาะมีนาเมษานะ โอเคขอบคุณมากนะแม่ค้าขอบคุณมาก แบบป๊อกแป๊ก75แล้วก็
วันอะไรเงี้ย ก็65 70 75 แล้วแต่
ราคาจะไม่เท่ากัน
ราคาจะขึ้นขึ้นลงลงนะแต่ก็จะไม่ถึง100นะประมาณอย่างนี้เนาะ
จ้ะประมาณนี้
ขอบคุณครับแม่ค้าขอบคุณครับ อันเนี้ยจะสุดอยู่2 ซอยแล้ว ข้างหลังมีปะเราเดินไปดู เฮ้ยตอนนี้ทุเรียนใต้นะครับส่วนมากมาจากระยองก็ จะตกโลล่ะ นี่ดูทุกคนเราจะเดินทะลุออกมาที่สตรอเบอรี่ป่ะ <laughs> เฮ้ยสตรอเบอรี่ โอ้นี่เรามาโซนสตรอเบอรี่ดูเนี่ย
อ๋อช่วงนี้น่าจะ ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยจัมโบ้ดูสตรอเบอรี่ไม่เคยเห็นนะสตรอเบอรี่
อะไรคะ
อ๋ออันนี้เป็นโซนขายสตรอเบอรี่ครับผมครับครับ ล่ะตรงนี้เป็นสตรอเบอรี่ ชัดเจนเลย
หน้าหนาวไงหน้าหนาวก็คือหน้าสตรอเบอรี่ไปเลย
ตอนนี้เป็นต้นเดือนมกราอยู่นะครับผม ทุเรียนก็จะเป็นทุเรียนใต้นะครับช่วงนี้
ใช่ ราคาดีด้วยนะ
ทุเรียนใต้อ๋อนี่ก็ซื้อเป็นแพ็คซื้อไปแพ็คไปขายก็แบบนี้ ใช่ป่ะ
ใช่อุ้ย40 บาท
เฮ้ยแพ็ค25เหรอ อ๋อถ้าลูกใหญ่ขึ้นมาก็40
ฮะ12 บาท
อันนี้เป็นแพ็คนะครับพวกทุกคน อันนี้มีแพ็ค12เลยนะอันนี้แถมให้แล้วสตรอเบอรี่นะ ทุกคน มีหลายสายพันธุ์นะเนี่ย
30 บาท
ราคาประมาณนี้ อ่ะดูต่อ คือเราจะวนไปดูข้างหลังมีทุเรียนป่ะที่แต่ก่อนเขาชอบมีเปิดท้ายทุเรียนอ่ะไม่รู้ของใต้จะมีเปล่า
ตอนนี้ไม่น่าจะยังมีนะไม่มีหรอกเปิดท้ายตอนนี้
โอ้โหนี้
แต่เราก็เรียงใส่กล่องแล้วมันสวยนะ
ถ้าใครจะซื้อยกตะกร้าก็ได้นะครับตะกร้าก็จะถูกเลยใช่ป่ะ
ใช่
นี่ ยกตะกร้าเนี่ย อุ้ย แม่ค้าอันนี้ราคามันเหรอ โอ้ใช่ครับ ยกตะกร้าเนี่ยแม่แล้วราคาเหรอครับแม่ค้า อ๋อ อุ้ยนี่ราคามาเลยนะครับเนี่ย ถ่ายยูทูบ ไม่เป็นไรไหมครับ สาธุ อันนี้คือราคามาเหรอครับ อ๋อยกตะกร้า200เหรอ
ไม่ใช่ค่ะยกตะกร้า
อ๋อ
โลละ
โลละ200เพราะโลมันก็เยอะใช่ไหม
8 โล ใช่ค่ะใช่
อ๋อแต่โลตะกร้าหนึ่งก็ประมาณ30 โล
8โล
ฮะ
8 โลโลละ 130
8 โลเองเหรอ 8โลเองเหรอ ผมนึกว่าตะกร้าหนึ่งเป็น10โลเลยนะเนี่ย เยอะนะเนี่ยนะไปแบ่งขายอ๋อที่ว่าไปแบ่งขายตามงาน
ใช่เยอะ
อันนี้คือราคาโลแล้วนะครับสมมติว่า
โลละ 150
โลละ
8โลก็ประมาณ800พันต้นๆเอง นะ
เดี๋ยวมาเขาไปขายขีดละ25
ใช่ อันนี้ร้านแม่ค้านะ ขอบคุณนะแม่ค้าขอบคุณมากครับผมไม่เข้าใจผมนึกเอ๊ะเหมือน <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ คือสตรอเบอรี่อ่ะ เขาเขียนว่าตะกร้าเนี้ย150คือโลละ
โลละ
สมมติมีห้า
พอจะเอาเขาก็ชั่งใหม่
สมมติตะกร้านั้นมี4โลก็จะประมาณ600 600เนี่ยมันเยอะมากนะตะกร้าแบบเนี้ย
ใช่
เยอะมากนะทุกคนแล้วเขาก็จะไปแบ่งขายกัน
โอ้ยนี่ไงเปิดท้ายมี
มีหน่อยหนึ่งจะเป็นทุเรียนใต้ครับตอนนี้ นะทุกคน โอ้โหเนี่ยผมบอกเลยว่าถ้าลูกในเบอร์นี้ประมาณ80-90เอ้ยแต่ไม่เห็นก้านยาวนะ
ยังไม่มี
นี่45สุก อันนี้เท่าไหร่ไหมคะ
70 บาท
70 บาท70 บาทเองถูกป่ะ
หมอนทอง
เป็นทุเรียนใต้เนอะไหมคะเนอะ อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
หมอนทอง70โคตรถูกเลยนะ
มันดูเบอร์ดูลูก
แล้วดูดิ
70 บาทนะครับ
70ถูกมาก
ถ้าใครมารับทุเรียนใต้ไปขายตอนนี้ได้เลย
อ่า
55 บาทด้วยจัมโบ้ เริ่มเทิม50 บาท ขอบคุณครับขอบคุณครับ
50 บาท
50 บาท
แต่ลูกก็เริ่มเลยนะเป็นจะไอ้นี่เลยจัมโบ้เลย
เดี๋ยวหาลูกปอกแป๊กไม่เจอ นี่ไงปอกแป๊ก ปอกแป๊กเท่าไหร่ครับ เอ้ยปอกแป๊กไหม
60
60 บาทเองอ่ะโหนี่แม่เจอแต่มัน
นี่กี่โลคะเนี่ย
ลูกนึงประมาณโลนึงก็ประมาณ10 กว่าโล
10 กว่าโล
อันนี้สุกเบอร์นี้เท่าไหร่ครับ
เบอร์นี้70 บาท
70 บาท
จ้ะ
ทุเรียนชุมพรทุเรียนใต้ไหมครับเนี่ย
อันนี้มีสุกมีหามรวมอันนี้65
65 65
เบอร์65
อุ้ยดูเนื้อ
แล้วก็สวย
อันนี้นี่แม่ค้าดูให้ชี้ให้ดูเลย
ถ้าไปแกะขายเนื้อก็โซนนู้น50 บาท
อ่า
อ๋อแกะขายเนื้อก็จะเป็นพวกจัมโบ้ใช่ไหมเขาเรียกจัมโบ้
ใช่โบย
จัมโบ้เนี่ยนี่ไปแกะขายเนื้อ
บาทเนื้อห้าภูเต็ม ทรงสวย
อืม
เนี่ยอันนี้เป็นทุเรียนใต้หมดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้จัมโบ้
เนี่ยถ้าไปแกะนะ
อ๋อนี่เขาเรียกว่าโบอะไรนะครับ
นี่เหรอ
ไม่ใช่โบเคป่ะ
ไม่ใช่โบเค
อ๋อ
อันนี้ก็เรียกโบเนื้อ
โบเนื้อโบเนื้อก็คือจัมโบ้ธรรมดาทั่วไป
ใช่
เนื้อมันเยอะไง
โบเนื้อโบนางอะไรเงี้ย
ถ้าโบเคมันจะยาวๆไม่ค่อยมีเนื้อ
อ่ะฮะ
เนื้อรีบๆใช่ป่ะ
จะเป็นโซนอย่างเงี้ย
อ๋อตรงนั้นใช่
จะเป็นโซนนี้
ขอบคุณนะครับ
แต่ถามว่า
อ๋อได้ไหมครับดีป่ะ
พวกเนี้ยเนื้อมันจะดีเนื้อไม่เข้ม ไอ้แบบ
ภูมันใหญ่ด้วย
สามภู
แล้วดูดิ กินกี่วันวะเนี่ย
ภูอย่างเงี้ย ขอบคุณนะครับแม่ค้าขอบคุณมากครับ ราคา ก็ ไม่แรงด้วยทุเรียนใต้
70 บาทอ่ะทุกคนหมอนทองนะ70 บาทยก
เดี๋ยวผมจะถามป๊อกแป๊กร้านนี้ใช่ไหม สุดตรงนี้แล้วใช่ป่ะ สุดตรงนี้แล้วใช่ป่ะ
ล็อกนี้ เนี่ยล็อกเนี้ย
อ๋อสุดแล้วเนี่ย ตอนนี้น่าจะเป็นทุเรียนใต้หมดเลยปะ
ใต้หมดเลยถามกี่ร้านก็ใต้หมดเลย
ใต้หมดเลย ใต้หมดเลย
มีแต่ทุเรียนใต้นะ
ใช่ ป๊อกแป๊กเท่าไหร่ป๊อกแป๊กเท่าไหร่75 บาทป๊อกแป๊กนะ ขอบคุณนะขอบคุณนะ อันนี้ก็จะป๊อกแป๊ก75นะครับลูกสวยขึ้นมาก็จะ80 90ประมาณนี้นะ ถ้าจัมโบ้ก็จะถูกหน่อย ประมาณ 70ป่ะ
50 ฮะ
จัมโบ้จะ70ป่ะ
จัมโบ้55 65ไง
ใช่ เยอะเลย เยอะนะเนี่ยเราเข้านี่ว่ะ โอ้โหนี่ก็เยอะนะครับเนี่ย นี่ราคาเต็มเลยอ่ะทุกคน ครับครับ เยอะเลย
อ๋อร้านเดียวกัน
ร้านเดียวกันเลย ร้านเจเบนร้านเจเบน ครับ ทุเรียนใต้อะตอนนี้ เราถ่ายลง YouTube หน่อยนะ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ ก็ อันนี้ร้านเจเบนสองแถบเลย แบบนี้เหมือนกัน ก็ถ้าเกิดว่าเป็นอะไรนะ เป็น ป๊อกแป๊กอยู่ที่เท่าไหร่
ก็มีตั้งแต่70 75เลย
แล้วถ้าลูกสวยขึ้นมาก็
ลูกสาวก็80 85 90
100ไม่เจอด้วยซ้ำตรงนี้
ใช่90อะสูงสุดเมื่อกี้
แล้วก็ถ้าเป็นจัมโบ้อะแบบแกะเนื้อขายซื้อไว้พูใหญ่
55ก็มีเมื่อกี้ 60 7แล้วก็65
55 เยอะนะ
คือแบบภูใหญ่ๆที่เขา แกะแพ็คขายอ่ะ
ใช่ป่ะ นี่เปิด สำหรับคลิปเราก็คือเปิดต้นเดือนมกรานะตอนนี้
แล้วต้นเดือนมกรานี่คิดว่าทุเรียนยังไม่มีด้วยแต่พอเห็น
เราไม่ได้ใส่ใจจริงๆทุเรียนใต้มีทั้งปีเห็นเจเขาบอก
เราเห็นข้างทางอ่ะเขาเริ่มมีขายไงเริ่มมีขายก็คิดว่าที่นี่มีก็เลยดิ่งมาไม่จริงๆจะมาซื้อผลไม้อย่างอื่นด้วย
ใช่
ถ้าไม่เห็นมีทุเรียน
อันนี้ร้านเจ๊หญิงทุเรียน แต่ที่ไม่มีคือชะนีอ่ะก้านยาวยังไม่มีนะครับ
นี่แหละหมอ
หมอนตรงนี้ จริงๆนะเป็นหน้าทุเรียนเต็มกำลังเลยนะ ตลาดเนี้ยจะมีทุเรียนไม่มีที่ว่างเลย
ไม่มีที่ว่างเลย ไม่มีที่ว่างแบบนี้
คุณดูบริเวณเนี่ยย้อนกลับเข้าไปแล้วกันเนี่ยจะเป็นทุเรียนหมดเลยครับตลาด โดมเนี้ย17 18เนี่ยจะทุเรียนหมดเลยนะครับ
อืม
จะมี ทุกชนิด แต่ที่ไม่มีเลยคืออะไรรู้ป่ะ ก้านยาว
กันยายังไม่มี
ชะนี กระดุม พวงมณี
ใช่
ถูกป่ะ
เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะเกลื่อนเลยตอนนี้ยังไม่มีตอนนี้มีแต่หมอน
เออ ใช่ นี่ร้านเนี่ยชอบมาถ่ายอิสรีใช่ไหม ใช่ป่ะ
เขายังไม่มี
มันยังไม่มี เนี่ยชื่อป้ายร้านครับแต่ละร้านก็จะมีป้ายร้านบอก ทุเรียนชุมพรนะครับอันนี้เป็นทุเรียนชุมพร ใช่ป่ะไม่รู้แต่เป็นทุเรียนใต้แน่นอน อ่ะทุกคน ทุเรียนน่ะ ทุเรียนที่ตลาดไทเนี่ยเขาจะมีโดมใหญ่เลยว่าเห็นปะ ดูข้างบนป้ายข้างบนเนี่ย15มะม่วง
จะได้หาง่าย
14น้อยหน่า13น้อยหน่าส้มโออะไรเงี้ยครับ แต่พอมาเริ่มจาก16มะม่วงก็เป็น17 18 19นี่เป็นทุเรียนนะครับ ข้างบนนะทุกคน
ๆง่ายสำหรับคนที่ไม่เคยมาไงแบบหาโซนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ตลาดไทเป็นตลาดใหญ่
มองเห็นเลยว่าเป็นโซนไหนขายอะไรก็จะได้หาง่าย
นะเรามาเจาะราคาทุเรียนให้ดูแต่ต้นปีเลย แต่เป็นทุเรียนสายใต้นะครับถามว่าอร่อยไหมโคตรอร่อยเลยผมชอบกิน
ๆอร่อยอร่อย มันมีแต่เบอร์ใหญ่ไง
ขึ้นชื่อว่าทุเรียนอร่อยหมดอยู่แล้ว
ไม่มันแล้วแต่คนชอบ
แต่เราจะไม่มีหลากสายพันธุ์จะมีแค่หมอนทองแค่นั้นพูดง่ายๆแล้วราคาก็ไม่ได้แรงด้วย
อืม
ใครขายก่อนได้เปรียบนะ
ใช่
<laughs> เพราะผมคือเรื่องที่เรามาเนี่ยเพราะว่าเราเห็นตลาด ทั่วไปตลาดทั่วไปเริ่มมีเอามาขายเอ๊ะ ก็ขายราคาไม่แพงก็ขายโลละ120ถูกปะ
ใช่ 139
เพราะ ประมาณเนี้ย ก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันต้องมีอยู่แล้วล่ะ
ถ้าราคาขายแค่139ตามบ้านเราอ่ะที่นี่มันต้องถูกกว่าอยู่แล้ว
เราก็เลยมาเจาะให้ ใช่ อ่ะ แล้วถูกก็ถูกเหลือเชื่อเลยทุกคน อันนี้เป็นมะขามแช่อิ่ม มะพร้าว เราก็เดินกลับที่แล้วนะทุกคนก็อย่าลืมนะครับเราสอบถามราคาให้แล้วเปิดราคาทุเรียนตลาดไทนะครับ โอ้โหราคาโคตรเบาหวิวเลยอะเนาะ
ราคาไม่แรงเลย
ไม่แรงเลย นะครับก็พี่น้ำบอกไปแล้วเดี๋ยวดูตามคลิป
พ่อค้าแม่ค้าเห็นคลิปนี้ก็รีบมาสำรวจกันเลยม
มาซื้อกินได้ซื้อกินได้ไม่แพงเลย
าดูกันได้เลยนะตลาดไทตลาดอายาลา
แกะเนื้อมี เยอะนะครับผม อ่ะโอเคแค่นี้แหละไม่มีอะไรละ บายกันก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าเราไปไหนเราค่อยว่ากันต่อแต่น่าจะเป็นถ่ายทุเรียนเริ่มเยอะแล้วครับตอนนี้
สวัสดีค่ะ